เขาอยากเอาพื้นที่สองชิ้นนี้มาลบกัน อ่า เขาอยากรู้ว่าพื้นที่ชิ้นที่หนึ่งลบพื้นที่ชิ้นที่สองอ่ะมันเท่าไหร่หรอ นี่คือสิ่งที่โจทย์อยากได้ รูปแรกเนี่ยเราเห็นไหมล่ะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูน่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากเอ่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จริง แต่พอมันถูกเฉือนบางส่วนไปเนี่ยมันจะกลายเป็นคางหมูทันที สองด้านนี้เป็นด้านคู่ขนาน ถูกไหม สองด้านนี้เป็นด้านคู่ขนาน เอ่อ ตรงเนี้ยเรารู้แหละว่ามันแปด อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันต้องเทียบมาจากรูปเล็ก อีกฝั่งหนึ่งมันต้องเทียบมาจากรูปเล็กค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้มันต้องเท่ากัน ถูกป่ะ ตรงนี้ก็เลยเป็นหก โอเคนะ ตรงนี้ก็เลยเป็นหก ตรงนี้ก็หก อันนี้ก็หก ส่วนด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะ คุณน้ำขอเป็นขีดเดียวแล้วกัน ตรงนี้ปึ๊บ อันนี้คือแปดหมดเลย ใส่ให้ครบก่อน เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่แรงเงาชิ้นแรกก่อน รู้สึกวันนี้เราจะเรียนชิลเนาะ เพราะค่อนข้างจะง่าย ง่ายหรือเปล่านะ เอ๊ะ คุณน้ำคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> ไม่ยาก ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่โหดร้ายเท่า เท่าข้อก่อนๆ อ่ะ รูปที่หนึ่งค่ะ คางหมูใช่ไหมอ่ะ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณ ต้องเขียนสูตรอีกไหม คุณน้ำขอเขียนเป็นคางหมูละกัน ตรงนี้นะ ผลบวกของด้านคู่ขนานคือสองด้านนี้ นี่คือด้านคู่ขนานนะ ทำสัญลักษณ์ดีไหม ทำแบบนี้ละกัน ด้านคู่ขนานบวกกันอะ แปดบวกหก อันนี้คือหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน เสร็จแล้วด้านสูงอยู่ไหนอะ ถ้าคู่ขนานอยู่ตรงนี้ ส่วนสูงก็ลากตั้งฉากจากสองด้านนี้ ถูกไหม ลากเชื่อมกันในแนวตั้งฉาก ก็คือแปดค่ะ ตอนนี้เป็นส่วนสูง อ่า ตอนนี้เป็นส่วนสูง นี่คือสูง โอเคนะ เราก็จะได้พื้นที่เป็น แปดบวกหก เป็นสิบสี่ สิบสี่ คูณน้ำโยกส่วนสองไปตัดเลย น้องปห้าอาจจะคิดทันบ้างไม่ทันบ้างเนาะ แต่คุณน้ำเชื่อว่าวันนี้มันมีข้อง่ายเยอะอยู่เหมือนกัน ลองคิดไปพร้อมกัน ก็เลยได้ชิ้นแรกเท่ากับห้าสิบหกใช่ไหม ห้าสิบหก ชิ้นที่สองชิลมากเลย เป็นรูปอะไรเนี่ย สามเหลี่ยม อ่า เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมอะไรนะ สามเหลี่ยมธรรมดานี่แหละ อันนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อันนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะว่ามันมีสองด้าน สองด้านเท่ากันใช่ไหม แต่ แต่สูตรมันก็เหมือนกันค่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว แต่เป็นจั่วที่เป็นอะไร เป็นจั่วที่เป็นมุมฉากไง พื้นที่ชิ้นที่สองก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงธรรมดานี่แหละ อันนี้ก้อนนี้ได้เท่าไหร่อะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณหกคูณหกตัดก่อนไหมเอ่ย สองหนึ่งสอง สองสามหก หกสามสิบแปด กลายเป็นว่าชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองพื้นที่ต่างกันเท่าไหร่ล่ะ จับลบจบแล้ว ต่างกัน เท่ากับ เอ่อ ห้าสิบหกลบสิบแปด ข้อนี้เลยตอบ สามสิบแปด ตารางเซนติเมตรค่ะ โอ้ ทำไมวันนี้แต่ละข้อดูเหมือนจบง่ายจัง เคลียร์นะ ข้อนี้จบนะ คุณน้ำขีดเส้นใต้ใส่คำตอบแล้ว เรียบร้อย